โยกซ้าย โยกขวา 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 เดินเซ
NEIX.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Day Sky Reaction ครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมา Reaction เพลงก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำของ Mindset ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้ว เพลงนี้นะครับก็จะมีเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังในประเทศไทยมาร่วมเล่น MV เพลงนี้ด้วย เดี๋ยวจะมีใครบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ ก่อนรับชมผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับรำคาญเสียงผมอยากจะฟังอยากจะดู MV แบบไม่มีเสียงผมคั่น ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เข้าไปรับชมกันได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู MV พร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้พี่บี้เดอะสกา
โยกซ้าย โยกขวา
เฮ้ย
โยกซ้าย โยกขวา
โห
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
กำลังฮิตกำลัง
เดินเซ เดินเซ
ดังใน TikTok เลยนะเพลงนี้
เดินเซดิครับ เดินเซ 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 เดินเซดิครับ
โอ
เดินเซ
้
ยืดอก ยืดอก
ฮิตอก
ยืดอกดิคะยืดอก
My Make Make
ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอกยืดอกก้มต่ำ
<laughs> ก้มต่ำ
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำต่ำกว่านี้
ก้มต่ำ ก้มต่ำ อ้าว
หูพี่ไม่ดี
อีทพี่อีทพีทแหลกก็มา
นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
โห
หูพี่ไม่ดี
คุณแต้วน่ารักมากอะ
นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
อะไรวะ
คิวเทโอป้า
เอามา ก็บอกให้มาดูแมวที่ห้องพี่ กูนั่นแหละครับลัมโบโตมาในตึกอยู่แต่ในคอนโดหน้าอาจจะจีนแต่จะถักคอนโรเด็กฮิปฮอปของเขาบอกเอ้ย
โห
yo let's get it oh น้องแจมแจมพี่ยังชอบเวลาน้องแอนแอนชอบดูก้นเวลาน้องแดนแดนเอลพี่ดีเพราะว่าพี่แข็งแรง
เจ้า โห
Yeah move like that ก้ม like that ไม่ยอมนอนเพราะพวกกูนั้นจะโคตรยุ่ง yeah ถ้าอย่างแปลก on the track energy พวกกูนั้นก็โคตรพุ่ง
อีทพีท แหลก
ก้มไปยาวๆไม่ต้องถามตอนพี่ซิปตอนเธอ shit make it hit on the floor ไม่ต้องคิดตอนพี่วิปเพลงพี่ฮิต cause I'm rich มากับเพชรเม็ดโต
หม่อมถนัดแดกมาปะเนี่ย
200 ล้านไปกับวิบวับวิบวับก้มอีกนิดเอาอีกนิดครับนิดครับ
เจ้าเจ้า
VIP อยู่ในกลุ่มลับพี่มีไม่มากแค่จีราไปว่า โยกซ้าย
ยกขวา
โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
ใน TikTok นี่ฮิตมากเลยอะยกขวายกซ้าย
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย
ยกขวา
โยกขวา เดินเซ เดินเซ เดินเซดิค เดินเซ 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 เดินเซดิครับเดินเซ
โอ้โหอย่างเฟี้ยว
ยืดอก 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 ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก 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 ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก ก้มต่ำ
ก้มต่ำก้มต่ำ
ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ
โอ้
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำต่ำกว่านี้
หูพี่ไม่ดี
โอ
นี่ก็ไม่ได้ดู
้
แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู
โอ้โห
แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
ผิวเลยอ่ะ โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับก้มต่ำ ก้มต่ำใน TikTok เนี่ยกำลังฮิตมากนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังมากมายนะครับในประเทศไทยเข้ามาร่วมเล่น MV เพลงนี้ด้วยก็ฝากอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะฟัง MV แบบเต็มๆรำคาญเสียงผมหรือว่าผมพูดคั่นแบบนี้อยากจะดูแบบไม่มีเสียงผมคั่นประมาณนี้นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ